คือยุ่มแท้
อืม
บัดออกดู
เอาไปฉีดมัน
เอาไปทิ่ม
ได้ไข้นะอยู่บ่
อืม
ไปเป้ามามันก็
หายในหูหายเสียงดังจะว่าตื่นหนี้บนตะเลินไปเลยแหละ
โคตร
เจ้าต๊ดออกคะแนน
ตดปากใส่
เนาะ
ต๊ดปากใส่โลก
ผู้มาหาเยี่ยมมาหายามมาหายามเฮ็ดหยังแม่นสิได้ขึ้นฮอดพอดเทิงเด้อ สบายดีเด้อพี่น้องจ้ามาหา FC จ้า
ตด ป้าใส่คือข่อยน่ะเต้นทั้งมาฮอนไปแย่งๆอยู่
อืม เนาะ
มันว่าเฮือนไปได้จังได๋โตด
อืม
อืม
แล้วกินข้าวกินน้ำที่สั่ง
มาจอบไอซีพี่น้องจ้าเนาะ
กูไม่ได้เป็นไข่จะได้กูก็ฟื้นกินบางอย่างกูก็ฟื้นกิน
เลยไปหาหมอแล้วก็บ่ได้ว่าเป็นหยัง
คันยามมันว่าออกมันก็กินแซ่บข้าวนั่น
เออ
อืม
หาหมอกับหมอตรวจก็บ่ได้ว่าเป็นหยัง
บ่เห็นหยัง
อ๋อตรวจหาเสือไข่ตรวจหาอิหยังกับบ่ได้ข้อ
อืม
เนี่ยมันบ่ได้ไข่เลยเนาะ
ไข่พันไม้พันเก้าไข่เลือดอ่อนออกเลือดออกไข่
อยู่ตู้แล้วระวังอะไร
แล้วพูดลงมาแต่เช้า
โควิดกับบ่มี
ตรวจทุกอย่างตรวจ
ไปตลาดรถเป้มันบ่ได้แพงรถ
ตรวจทุกอย่างพี่น้องจ้าไปฝั่งไทยก็ว่าบ่ได้มีอิหยังเนาะ
ไทย
ปอดกับบ่ได้เป็นหยังเอ็กซเรย์ปอด
อืม
อันที่ว่าตับนั่นได้สะ
กับบ่เลือด
บอก
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใด
อืม
แบบนี้แล้วแต่นะ
ตรวจ
แล้วเสร็จ
อืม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 
แต่ก็เพื่อนเข้ามาแล้ว
อยากว่าหลาย
ตรวจหาเสื้อไข่ยุงก็บ่มี
แม่นพี่น้องจ้าก็เลยไปหาหมอทางธรรมนะพี่น้องจ้าอืม
แต่กลางคืนก็ไม่น่ากลัว นอนกลางคืนมันหนัก
ไปหาหมออยู่ไทยแบบว่าบ่มีหยัง
โอ้ยมื้อ
อืม
เนาะ
คืนนี่กูก็เข้ากูบ่นอนอะไรนะกูก็ตาใส่มองกล้องอยู่
ไปทางไหน
แล้วก็อยากมันปวดหัวเด้
อืม
แล้วก็กินยาไมเกรนลง
ปวดขา
กินยาไมเกรนลงให้สิให้รับก็มันก็บ่รับพอดีแต่ปุ่นท้องแบบนี้
ตัวไม่ได้เป็นแล้ว
มันแพ้กระเพาะได้ยาไมเกรนนะ
อืม
ก็ห้าออกแล้วก็เมื่อยบาดนี้
อืม
พอดีลูกกระเซียงออกมาเขาปราบมาแล้วเขาว่า ยาอันระงับประสาทอันตรงมันแห้งโอ้ยตรงมันแห้งมันรับไว้นะน้ำมันหวานนี่ มีสมนะ
อืม
แล้วแต่มากินเลยลาบบอก
โอ้ยชอบเกี่ยวเลยเราก็ได้นอนเราก็ได้นอนเมื่อคืนนี้ ตะกี้สิมีหาวจักแอะ
เนาะ
คืนมือตกเป็นสิไปหาหมอ
เมื่อยปานนั้นก็หลับบ่ลงเนาะ
มือคืนสิไปหาหมอน่ะก็เบิดคืนสอดแจ้งบ่ได้นอนนะ
อืม
งีบกันน้อยๆนึงแล้วก็ตื่นแล้วก็แม่นบ่รับ แล้วก็ตะพ้องไปหาหมอนะอยู่ในห้องหมอก็บ่ได้อยากนอนบ่ได้ห่วงเหงาหาวนอนอีหยัง มันก็
ไปปวดในหัวนะ
มันคือแปลกแท้เป็นไข้นี่
ปวดในหัว
มันยังแต่ในหัวนี่คันในหัวยุบนี่มันก็ไข้มันก็บ่มี
เป็นโตก็บ่ได้เจ็บแล้ว
โย่มันก็มันปวดไปใส่กันมันแล้วมันลอยไปเลยคันมันนั่นขึ้นแล้วก็ได้
เอา
ยตายแล้วมันสิเคยเป็น
ได้เป็นจนแม่นยืม
อืม
ไข้นานยาวนานนั่นจะคือ8มื้อนี่แหละ
ทิศเนาะ8 มื้อเลย
ไก่แน่มันโคมันรักมัน
เป็นตั้งแต่คืนวันที่28คือ
ปะ
อืม
ก็เกือบ8มื้อแล้ว
เป็นอาทิตย์ สิบอยเมื่อยตายแล้วเนาะได้เป็น
โอ้ย
ไปมือซ้ำเป็นสองสามมือยังค่อยแห้ง
มื้อคืน นั่นอันแต่สิเอามานอนในนี้ที่แรกก็ว่าสินอนผู้เดียวจะคืนยังดอกสินอนผู้เดียว
อืม
แล้วก็บ่ได้นั่นดอกเดี๋ยวมันออกมานอนนำ ออกมานอนน่ะก็บ่ได้พากันหลับดอกจนเที่ยงคืนก็ นั่งบ่ได้เป็นหยังก็แค่นอนบ่หลับบ่ได้เมื่อยบ่ได้ไข้ขึ้นมื้อนั้นน่ะไข้ขึ้นเทื่อเดียวแต่ตอนบ่าย แล้วมันอันยิ่งอันยี่มันนอนบ่ได้แล้ว
คือว่าแล้วทำไม
ก็ชวนเพิ่นเข้าไปนอนใน
เป็นมือหมู่มุดมัดกันแล้วเนาะ
มันอยู่บ่ได้หั่นดิคันชวนเข้าไปนอนในบัดนี้ก็คือเก่า เปิดแอร์ นอนเย็นๆกัน นอนบ่ได้แล้วก็อีลุอีลุ
ก็บ่ม่วนคือเก่า อืม
มันก็เดิกเลยเนาะสิตี 2แล้วกัน
แต่ก็ยังเป็นมาซื่อๆไป
ลุกมาเข้าห้องน้ำ
ย่างไปลุ่มๆอยากไปใช่ก็ไปได้ก็ยังเมื่อยจนพอแห้ง
อืม
ลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วผัด ก็จมห้องโอ้ยยังเด้
อืม แล้วมื้อเช้านี่คือว่าอันน่ะบ่เขาละโอ๊ยว่า
โอ้ยมื้อเช้านี่ก็ แบบ
เป็นยัง
นักนะ
บังคับมาแต่4
อืม
โมงเลย
กะค้ำเขาก็ยังว่าชวนเขาเจ้ามาไป
มื้อนี้นะบ่สู้บ่ไหว
อืม
เข้าไป ย่างสิไปฮอดประตูสิเข้าไปหาลีโอนะเพิ่น ล่าเรือแข็งใจย่างไปนะ
ก็เบิดแต่ว่า
อืม
โอ้
แล้วแม่ย่า
โหแล้วก็ปากเผาเลย
แม่กินหอกกินแม่
แล้วแม่ย่านี่เราเป็นยังไง
มาเบิ่งคอยแน่
เลาเป็นหยังแม่ใหญ่นี่
เมื่อย
เออ
เราก็เมื่อยบอก
เลาเมื่อยแล้วเฮ้ย
เอาผู้เฒ่า ก็เมื่อยแหละลูกผู้เฒ่า
เป็นหลงผู้เฒ่า
อืม
เท่าก็ได้ก็ยัง
ลีโอเพิ่นตกใจแล้วก็ให้ไปปลุกยายนี
ลา
อืม
เพิ่นก็บ่เคยเห็นเพิ่นก็ตกใจแล้วก็เห็นว่า
เท่ายังเท่ายังได้ม่วงนาฬิกาแล้วก็ยังเป็นผู้สาวแต่ละบุ
ก็โทรหาเอื้อยกลางเดึกตี 2มายายนี
เออ ลงมาเผากันพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้นอนเบิดคืนเมื่อคืนนี้ก็ได้
เพื่อมันเป็นเฮาเลยต้องได้รับพี่น้ำน้องมันโพด
หลายคนใจ
อืม
ขนาดว่าเป็นไข้ซื่อๆนี่นะ
เนาะ
มันคือกระโดดแท้
ห้อย คุณมัดแต่ว่าเป็นไข่ก็เห็นว่าผู้มากินหอยเพื่อนเออการนี่อ่านเมื่อซุ่มเลยว่าเป็นใจแต่อยากขาด
มุนมัดอืม
อันนี้เป็นแล้วบ่ได้เป็นจังเธอเฮิงจังเป็นเท่านึงก็จนว่า จนบ่นอนผู้เดียวแล้วนอนอยู่ใต้เลย
อืม
แห้งก็ได้เป็นแล้ว
ก็เลยว่าไปหาหมอทาง อันทำพี่น้องจ๋ามื้อเช้านี่เพิ่นไป ก็ไคแน่แหละแต่ว่าเอื้อย
ไปใช้มาลาตามในป่าก็เย็นด้วยซ้
มาฮอดเฮือนจักโมงวะ เที่ยงบ่
อืม
มานี่ละของโรงพยาบาลรัฐเนาะมัน คนหลายคนไข้
อืม ไปโรงหมออยู่
หา ไข้สาธุอยู่ไปหาหมอมันบ่ได้
เขมราฐเมื่อวานนี้
เมื่อย
อืม
ไปหาพุ่นเลยเขาเอายาให้กินเม็ดหนึ่งแล้วก็ไข้ก็ลดอยู่ในห้องแอร์ก็เหือสัตว์ออกเมื่อวานนั้นยังมึนอยู่
อืม อืม
ว่าให้ไปหมอไทยเขาบอกกินยาแล้วว่ามีแต่ยากินยาไทย
มีแต่เขาให้ยาทางฝั่งไทยบ่คือทางฝั่งลาวเรา
ต้องตรวจเช็ค
บ่คันไปคลินิกคันไปคลินิกนะเขาฉีด
เขาเช็คดีบ่
อืม
คลินิกมันแพง
เนาะ
เมื่อวานนี่คันสิตรวจส่ำนั้นนะมันยาบ่ต่ำกว่า3-4 พัน
ตัวเลือดตัวยังแต่ว่าอยู่
ตรวจเลือดก็บ่พ้อหยังเมื่อวานนี้พี่น้องก็ไป
โอ้ยมีแต่หูเข็มก็จนแสบเมื่อวานนี้
ฝั่งไทย บ่พ้อหยัง
ก็บ่มีหยังเกิด
อืมก็บ่พ้อว่าเออมีนั่นมีนี่บ่มีจ้า ได้พี่น้อง
อืม
เนาะ
สุดท้ายแล้วก็งมไปแล้วบัดนี้หา
อืมเฮ็ดแนวมัน
แนวตาบ่เห็น
แนวตาบ่เห็นพี่น้องเราก็ไปสบายเพื่อความสบายใจ
บ่แล้วเนาะของแนวว่ามัน ของแนวว่ามันตรวจหาหยังก็บ่เห็นน่ะเด้เราก็ต้องไปแนวนี้แหล้วบัด
เออ
คันสิบ่เชื่อก็บ่ว่าได้พี่น้องเฮ็ดอันนี้ก็เซาหลายคน
เออ บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ตั้งไข่ซักยาหนึ่งเกี่ยวโรคแล้ว
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าฝนสิตกมันเป็นอะไรฝนตกเลย
ตกแล้วเด้มื้อเช้านี่
ตกอยู่สวรรค์
ตกกับซ้ำน้ำหมอกออกเสาร์นี่นะ
อืม
อยู่สวรรค์
เฮ็ดบดก็บ่ออกมันสั่น
อยากให้มันตกแห้งแล้วอยากกินเห็ดบด
ก็อยากมันตกแห้งอยู่
อืม
เวลาปลูกผักกินหญ้ามันจังงาม
คือสีหายาเนาะเห็นบนหายา
ฝนตกลงมานี่ธรรมแดงเอาไปซ้ำสิเต็มค้อนโลดขยะโลด
อืม
เออมันท่านเขานะวะมันก็ท่าน
ห้ามคอนมันมาไว้เนี่ยนะ
อ๋อ
โอ้ยเมื่อยแต่หามเพิ่นน่ะหามมาแล้ว
ถ้า เอามาไว้แล้วมันก็แดดซุ่มลงในโพดแล้วมันบอกที่แท้แล้วไปเห็นมันเต็มก็ปูดอยู่ให้แบกมาแล้วแต่โขก
<laughs> อืม
เอ๊ะ เวลามาแล้วมันบ่ออกครับ
<laughs>
เออมันย้ายที่แล้วมันบ่ออก
ง่ายที่แล้วมันมาออก
ถ้าบ่ได้เอาไปห้าไว้ตามโฮมตามมันซุ่มหญ้าเด้เขาผงไว้ร้อนๆแล้วมันบ่ออก อีกอย่างหนึ่งก็ปวกกินมันเบิด
อืม
ปวกมาแล้วปวกเนี่ยกิน
อือโอ้ย
แต่ก็ยังไคแน่แหละแต่ว่าเอื้อยไคกว่า2-3มื้อคือหลังเนาะ
อืม
อืม
สามมือเปล่าเลยมือนี้ก็มืออื่นมันก็ค่อยว่าออกแล้ว
สองสามมื้อคือหลังมันก็คือออกคือเข้าหั่นเด้
อืม อืม
มันว่าออกกะ
มันนี่แล้ว
ของนั่นนี่มันคือออกคือเข่าแล้ว
ว่อง เบา ไปเบิด
อืม
อันนี้ก็เวลาเรานอนลงมาแล้วมันอันนี้เล็กนอนมันก็ปวดอยู่นั่นแหละ
แต่เป็นไข่ซื่อๆยังอยากตายเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ได้ปวดจี๊ดมาในขมับเรานี่เด้
อืม
มันก็ปวดแต่ช่วงนอนนี่แล้วนี่นะมันคัดมันละงันละงัน
เนี่ยไข่กินแห้งๆแล้วก็นอนแช่แห้ง
โอ้ ยเมื่อวานนี่มันโพดตึงขึ้นมาใส่กันมาตั้งแต่หลังขึ้นมาพู้น
อืม
หนังหัวนี่โอ้ยรถตีนเนี่ย งมไว้อยู่นี่นะมื้อเช้านี่ก็สิลุกสินั่งก็เลยคมหัวไว้ กระเสือหน่อยหนึ่งก็
มันเค็งมันปวดเนาะพี่น้อง
จี๊ดโลดคือว่า
อืม อืม
จี๊ดไปเบิดแล้วหนังหัวนี่
ขึ้นมาจะลงแล้ว
โอ้ยบ่เคยเป็นไข้แบบยาวนะแบบจักเทื่อพี่น้อง เอ้ย ให้มาให้ปิด
เนาะ
เดินเข้ามาแต่เฮิงแล้วมาแต่คนละทาง
11 โมง
เออ
แสดงว่าล้างส้นเราตัด
เออไปโทรหามันเออจังหน่อยจังหน่อย จังหน่อยไป
ข้าวตอนมันก็กินมันเป็นข้อมันก็อยากมัน
อืม
มันก็บริยากเลยครับ กินแต่น้ำอันนี้มันก็มันเป็นอันบริยากค่ะ
แม่มันหนาวมันหนาว
เกลือแร่นี่นะ
อืม
ไอ้น้อย
ไปเฮ้ย
ใครได้เปลี่ยนแล้วบ่ได้ว่าใครปล่อยกูว่าได้เปลี่ยนก็เกินแต่ใครเปลี่ยนเมื่อยม้อย
อืม
เป็นว่ามันได้ไข่ปีละ
เนาะ เป็นกับเพื่อนที่เศร้าพี่น้องเอ้ย
ไข่ในปีละเทื่ออะไรที่เรา
อยู่ปากช่องประตูเปิด
เฮ้ยจะไปเขาเซ่
ไปพี่น้องไปเบิ่งซุปเปอร์ครัวเป็ดก่อนพี่น้องตามบัดนี้
อ้อยมอย
อืม
เฟซถึงนอนหรือทั่วผม
ทางนี้ลกคนเป็ดจ้าพี่น้องสบายดีเด้อจ้า
เรื่องงามมันลีเนาะเป็ดนี่นะ
อืม
น่าส่งให้แขกเราเป็น
ของงานร้อย
เนื้อมันเหลืองมันคนละลงมัน
อ้วนอยู่เนาะ
อืม
อ้วน
คนเป็ดพี่น้องเป็นขาเป็ด
2 โล
น้ำ
2
ขาเป็ด
ตัว
สู่กินพี่น้องจ้า
มันเหลืองงามพี่น้องเวลาเขาคั่วเลย
เนาะ ขนาดว่าบ่ได้ใหญ่ปานใดได้นี่นะ
เป็ด
เพิ่นกำลังเนี่ย
เนื้อกากตัวนะ ขายที่มันเบิดนั่นจังมาเอาเป็ด
เผารถโอ๊
ไปเลี้ยง
เขาบอก
อีกเลยบ่
เด้อบ่เผาบ่
อืม กันอยากขายก็จะได้เฮ้ย
ไปกินเงินมึงนะ
อืมไว้แต่ว่ากินบัดยามนาเหมือนกันเลี้ยงนะบ่เคยได้ขายดอก
มันลิ้นขี้ซี่มันจน
อืม
ย่ามหน้าจะนอนของมึงไปดำหน้าซอย
เออผัดบ่มีหมูแนวให้หมูกิน
เออปีนี้ว่านเด้อจะไปดำเด้อ
ไปดำคือเก่าเฮ้ย
แต่คอยยังดำเพื่อเดียว
ปิดสองทงสามทงแหละสิไปดับหน้างอมๆอยู่หันเป็นเดือนบ่เด้อ
บ่ได้ไปหาเฮ็ดน้ำหมู
ปีนี้ฉันสิแจะเวลาไปอยู่หาเห็ดนะ
เจ๊
ปีกาเนี่ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อน40 50ดอก
46 ดอก
นี่ก็ยังว่าให้ตัววานซาจักทง
อืมโอ้
ขนาดสองทงนึงเหมือนบ่
สองมันเป็นทงนี้มันเป็นซองพูด
มึงก็บ้านนะบ้านนะเธอ
เฮ้ยมันบ่ได้บ้านดอกกันคันกันเฮ็ดนะกันบ้านอยู่ดอกให้คุณพ่อเนาะเฮ้ย
ก็ว่าน้องคุณพ่อว่าเฮาสิบ้านเบิ่งหน้าเทิงนั่น
เงินกับเฮาสี
เฮาสิเฮ็ดว่าสิ
อืม
แต่ลงทุน
เออเจ้าไทยให้เฮาสิซื้อ
อืม
เฮาสิลงทุนเบิ่งเฮ็ดเบิ่งหน้าเทิงนั่น
โอ้ยเคยปีนี้ก็ได้ลูกเขยก็ลูกเขยแล้วเออ
ลูกเคยไปทางนั้นเนาะผู้ใดเนาะสิมาเป็นลูกเคย
น้อยนะมาไถ่หน้าเฮ็ดหน้าน้ำกะ
บ่น้ำอันนี้เขากัน
หรือแนวนั้นตีน้ำ
ลูกมันไหม
น้ำมันได้
นี่นะ
อืม ลกคนเป็ดคนไก่พี่น้องเอ้ยอืม
นักลงโหโค จากโอ้ยดีใจน้ำหนัก56
เนาะ กองน้ำบ่
ตอนเป็นนะ3 มื้อคือไปสั่งอยู่ในอันคลินิกปากซองน่ะเหลือ 53ตอนนี้นะจักสิเหลือเท่าใดแล้วรู้สึกว่าแขนขามันลีบลง
สิบ่ลงมือละโลกูบ่
อืม กะโวบอยู่เอื้อย
ยังเจ็บขาอยู่อย่างไปยืนแห้ง
ไปแม่นางไปลกคน
แนะนำลูกรถจำเป็นหน่อยๆนี่แหละเลย
<laughs>
ปาดอันปาดเป็ดมื้อนี้บ่ได้ให้มันขี่ไปบ่
บ่ได้
เนาะ
มื้อนี้ฉันคุมงาน
แม่มันขี่บ่ได้เบิ่งบ่แม่นมันนักฟาดไปแล้วบ่ก็เลยตอนนี้มันบ่ได้มันบ่ออก
เป็นจุ่มไม่หมอสูบต้องเอาน้ำได้หมอ
เออ
เนาะ
บ่เอาบ่เขา
เป็ดน้อยก็มากันนะเนาะมันก็เลือดดีมันก็อันบ่ได้หนโบราณปานใดเนาะ
เลือดลายยังวะ อืม
มันเป็ดขาวนะตุ้ย
เป็ดสีขาวนะ
ลกขนเป็ดขนไก่เนาะพี่น้อง
งามอันนี้แล้วเว้ย
บ่นาเนาะเขาถึงเห็ดเลี้ยงเป็ดขาว
กิน แลงจ้ะ
อืม แต่เราไม่ขาเขาจะแบบเป็ดขาวเลย
อืม
เวลาเขาลกขาแล้วมันง่ายเนาะ
เนาะ เออเวลามันโลขาวแล้วมันเนื้อมันเหลืองเลย
บ่เฮ้ยในปากซองน่ะส่วนหลายเขาเจ้าอยากใส่สี
บ่แต่ว่ามันก็ลุกง่ายเลยเด้นี่นะ
หรอ
เออ
คนโบน้อยมันก็ลุกเนาะ
เขาอยากให้มันเหลืองหั้นนะเฮ้ย
เอาสีมาใส่
เขาเอาใส่ทีน้อยหนึ่งพอมันเหลืองมันหมาดหั้นนะ
จุ่มบ่
บ่เขามาทาโลด
ทาใส่เลย
อืม
หรอ บ่ออกก็ยังเฮ้ยไปเท้าออก
อืม
บอกเป็นเราเอา
ให้มันจุ่มน้ำร้อนแล้วมันออก
ลกขนเป็ดขนไก่พี่น้องเอ้ย
ลือแม่เมื่อกี้แบบ
บ่ให้เบิ่งคักดอกจ้าย้านพ่อใหญ่ YouTube เพิ่นตื่น
ว่าเอาแล้ว
ย้านพ่อใหญ่ YouTube เพิ่นตื่นเฮ็ดอันใดก็ได้
เฮ็ดอะไรเฮ้ยโอบบ่
ต้องให้น้ำออก
เฮ็ดแนวใด
โอ้เนาะเออแม่นแม่นอบเอา
ไปเบิ่งไม้บะเกียบก่อนเด้อ
จั่งได้กินไวบ่
อืมแม่นแซ่บ
ใบมะเขียบบ่ไม่ซื้อใบมะเขียบน่ะ
นี่
เออ
ของดีเนาะ
ไปพี่น้อง
อบสูตรข่อยบ่อบสูตรได้จุ่มน้ำมันจัง
มันยังบ่ออก
เออน่ะตุ้ย
แซ่บ
เดี๋ยวเอาน้ำมาใหม่เนาะ
โอบมือน่ะแซ่บ
อบสูตรได้รดน้ำบ่
บ่มันบ่
นี่
อบสูตรเจ้านั่นแหละมันจะได้ซดน้ำแหน่เฮ้ย
เนาะ
อืม
มันมีแห้ง
น่ะตุ้ยเฮ็ดมือน่ะแซ่บดีดอก
นะแต่บุเจ
เพิ่นเฮ็ดอยู่ในเรือนคำพันธ์เรือนบ่ตอมน่ะแซ่บมื้อน่ะพี่น้อง อันนี้เราไปเอามะขามมาให้แล้ววะ
ว่าบ่ให้เราไปเอา ใบมะกรูด
ตุ้ยอยู่บ่
อืมตู้
2 โลบ่เจ้านี่นะ
เลือดน่ะก็หลาย
เลือดอีหยังจังมาหลายแต่
อืม
เลือดลายหน่อย
แท้ มาปีดค่อยตัวบ่ใหญ่ปาดเลือดบ่เห็นก็ได้
ปาดบ่ทุกทางว่าซั่นเนาะ
อืม
เป็นแม่เขาปาดทางใด
เลี้ยงไว้ลงหน้า
เป็นแม่
เป็ดผูแม่กับขาง
อุ้ย
เลี้ยงไว้ลงหน้
ซ้ายเบิด
เขาว่า
า
ผู้
เกิดระบุเมื่อวานเขาซอยจะได้ขาสมูกิน
แม่ปาดคนละข้างเขาว่า
อืม
โอ้ยมาสิกินเป็ดนะมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยแหละจนนั้นมันก็ใหญ่เลย
อย่าคำว่าขึ้นหน้าเด้อยังบ่ทันได้พักมือพักผ่อนเด้อยังบ่ได้ ยังบ่ทันได้อยากเฮ็ดหน้าเด้อยังมาหาเว้าเด้อ
อืม พี่ง้อได้ว่าเรื่องให้เรื่องนั้นพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิวานหรือสิดำ ปีนี้
โอ้ยข่อยสิได้ดำคือเก่านี่แหละ
ดำคือเก่าอยากน้อยอยากหลายก็ได้
ในบ้านเอา
อยากว่านก็อยากว่านอยู่ดอกหากหมู่บ่ว่านหมู่ผู้พาเฮ็ด
เผาบ่ได้เฮ็ดจังได๋
แล้วบ่ว่านนำพี่น้องเอ้ยอืม
เผาก่อน เผาให้มันนะ
เอาซะหน่อยนึง
เอาดูผู้ใดเอา
บ่เอาเกลือมาหุบออกบ่คนน้อยมันนี่
เผาแล้วก็เอาเกลือมาหุ้ม
เผาแล้วปลาโลดเฮ้ย บัวก็สร้างมัน
ตายกับบัดทอน
พรเอ้ยเอ้ย
เผาแล้วก็ไปแล้วเราก็เอาเกลือมาล้างเอา
เนาะพี่น้องเอ้ย
มาหีบกันเลยมาข้างเตย
เมื่อยนำผู้ป่วยผู้ป่วยแล้วก็เมื่อย
หรือทานอีกค่ะ
เอาเห็นก็เมื่อยแทน โอ้ยังโคโลอยู่บ่ข้อยนึกว่าเอาไปเลยอืม
คาโลบอนะคาโล
พี่น้อง
ว่ายังคาโล
ซุ่มแซวจ้ะ ทีมงานเฮา
เป็ดนะ
กอดอ
วันนี้แม่นางงหงจะอบให้กินเหมือนนั้นเหมือนวันนั้นน่ะ
เจ้านั่นแหละอบ
น่ะ
บ่ได
ถ้าอบเนี่ย้มันไม่อร่อย
อืมก็มันไม่อร่อย
บ่แซ่บตายยัง
เฮากิน
อีกเลย
เฮ้ยมื้อนั้นคือแซ่บแท้
มื้อนั้นอยู่ไสเกาะ
เออ
บ่เฮากิน
เงินต้อม
อันต้อมเออ
มันโพด
มันโพดนะ
เป็ดนะมันอีหลีเนาะ
อืม
แซ่บกระโดดมื้อนั้นนะ
แซ่บ
โอ้นางอบมือนะบอ
อืม
เออ
เออแม่เขาก็ว่าแซ่บได้
เอาเกลือมาในสิหน่อย
แล้วอบมือ
เอาก็ได้ว่าอันนั้นเผาก็ยังล้าง
ข้าวนี่มันสิมืนน้ำมันมัน
อืม
น้ำมันมัน
เหรอหุเอาเลยบ่ โอเคค่ะบ่เผากับบ่เผา
คนบัวลายอยู่นี่นะ
เผาอยู่แต่ว่าลูกให้มันออกก่อน
คนบัวลายอยู่
หลายจอนบ่เห็นมันเป็นสีขาว
เนาะ
อันเป็ดดำนะมันโลกอยู่นี่นะอันนี้เฮาหลายนั้นแล้วมันงาม
โอ้บ่นะ
อืม
ส่งเขาเราจะไรจะเป็ดขาว ค่อยสิเฮอเราเอามาเอาที่สเป็ดดำ
ลกขนพี่น้องจ้าเนาะ
เป็นแม่สองแม่ เอาสิไปหามาเทศก่อน
อืม
แต่เราไปเอาเสือแล้ว
แล้วคันแม่เอาไปข้าวว่าจะกินกันแล้ว
อืมอย่าตีกันอย่าตีกัน
ผ่านโลกผ่าน
อืม
เฮ้ย
มื้อวานนี่คู่หนึงแล้วมื้อนี้มันสิมาคู่สองบ่ เอาเลยเฮ้ยเอาเลยโอ้
เพราะหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นตะสร้างนะตุ๋ยอีหลีนะหมู่บ้านนี่นะคมเหงเอาเราจนวอ
ไอ้หมู่บ้าน ไอ้หมู่บ้านนี่
ละตุ๋ยกับนุ่น
อ๋อกับ
นุน
นุ่นกับนุ่น
กับมักนุน
เอาไหนผัวเพิ่นบ่ลงหอย
อืม
ให้มันจะเป็นใจให้กระบะของมันอยู่ได้
งม น่ะ
เบิ่งว่าเลิศนางว่า
เบิ่ง หน้ามัน
เฮ้ยว่าเพิ่นเป็ดนะ
อันนั้นเลย อืม
นี่สิเล่าอีกรอบนึง
เอาอีกไปเฮ้ย
มันก็งามอยู่แต่ว่าค่อยบ่มักมันแบบมันหลายมันนำ
เพิ่นบ่มากเพิ่นว่าเป็ดขาวน่ะมันขี้ลาย
คอยเสือมักบ่เป็ดขาวนะคอยงามได้
อืม
คอยน่ะมากเลยว่าอันเป็ดขาวน่ะเอาไว้ไปได้น้ำ
เออ
บ่ข่อยบ่มาก
คอยพันมักได้ให้ขี้ขาวนะ
เพิ่นละไปขาย
อืม
ผูขาวน่ะ
เออผู้ขาวใหญ่นะ
เออ
เออรุ่นเดียวกันค่อยมาสองโต
อืม
แล้วบัดนี้เลย
แล้วว่ามันขี้ลายบ่
เป็ดแม่น่ะเองเอาไว้ได้นั่นน่ะ
ไม่เกี่ยว
อืม
เป็นว่ามันขี้ลาย
เองว่าให้เอาไว้
แต่ถ้าคอยนะคอยงามเป็ดขาวนี่
อืม
เป็ดแหน่นะเอามาตัวหนึ่ง
เอามาตัวหนึงกะตะกี้เจ้าอยากขาย
เออ
เออเพราะว่าเอาไว้จังได้เอาไว้
อืม
มาบัดนี้แม่ค้าเขายังได้แต่เป็ดขาวได้เพิ่นเดี๋ยวว่าสิกลับมาเลี้ยงเป็ดขาว
<laughs> เอาเนาะมันงามเลยมันเล่นน้ำแล้วมันเกลี้ยงมันสะอาดขาวไว้สวยอยู่เฮ้ย
มันงามเป็ดขาวงาม เพิ่นบอกบ่มันบ่งามเพิ่นว่า
อืม
เจ้าน่ะต้องเชื่อฟังข่อย
<laughs> อย่าตีกันยังว่าอย่าตีกัน เอาเลยพี่น้องเอาเลยจ้าจะไม่ได้เป็นกรรมการเด้อพี่น้อง
ต้องเชื่อฟังข่อย
สัก เอออย่าออกว่าเออ <laughs> จ้าสัมปเรมหามเด้อมีแต่ชิยุใส่เด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะ
ผิดแล้วจุ่มบ้าน
<laughs> เออกระบาบลูกชายก่อนเมื่อวานนี้
ขายเขาแล้วมันลงไปงมหอยน้ำเขาจักเดียวนะ
เออ ก่อนแล้วขึ้นกระบาบลูกชายขอยอยู่เมื่อวานนี้
มันหนาบูดหรอ
ว้าย
โอ้ยจนกับ
ว่า
เฮ้ย
ให้พุ่นมือว่านนี่น่ะ ทำไมมันหนาวมันให้แต่เมื่อวานมันหอนถือ
อืม หายแล้วแล้วเพิ่นก็ขึ้นกระบาปมันนี่เด้อว่าซั่น หายแล้วแล้วก็บาปมันว่าโอ
อย่าไปละไปเด้อ อย่าไปละไปเด้อบอก
้
หัวซิใครตัวอยู่ใช่เฮ้ย
ให้แกบาปมันทำให้แล้วมันอยู่
ห่วย
ซอยละตุ้ยเลยไอ้สิไปเอาให้อยู่ขอบบ่
เพิ่นไปที่มันนะ
อยู่ในขอบเป็ด
อยากเป็นหยังเป็นมินี่มายาไปที่ผู้ชาย
จ้า โคตรพ่อ
เออ
อ่ะพี่น้องถ้าเบิ่งตอน
ตัวว่าไปเด้อ
ข้อแรกพี่น้องจ้า
หมอลำก็มาด้วย
สองคนนะแม่
เออไม่พูดหมอลำก็มาด้วยสองคน
จ้าพี่น้องจ้ากะเนาะมาเยี่ยม FC อีกแล้วมื้อนี้กะอาการกับเป็นยังไง
จ้า จ้า
ค่อยยังชั่วใช่ไหม
เมื่อยเด้
กับบ่ได้เมื่อยดอกพี่น้อง
คันแมนคันซาแต่นั่นนะ สมมติไข่ขึ้นมันปวดหัวเมื่อย นอนค้างอยู่แต่ว่าอันนี้นะมันกัน
ใครแน่เนาะ
คิดเบิ่งแต่ว่านอนกองก้นคิดเอาแต่เจ็บทำได้
เนาะ
จักอยากนอนท่าใดนี่จะนอน
กองก้น
น้ำเดือดสี่
นอนลง
อืม
โอ้นัว
แต่มันหนักหัวเนาะกันว่ายังมันเป็น
ใช้กว่าทุกมือจ้าจะในการส่วนให้เศร้านั่นแหละผู้มาใกล้ก็ให้หนี้ซะเด้ออย่ามาใกล้เด้อนะจ๊ะ
บ่ได้เอาเด้อ
บ่เอาจ้า จ้าพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้ากันจ้าพี่น้องจ้า
สบายดีเด้อ
จ้า
ตีนและทาง
ว้าวบ่ห่าง
ไปแล้วแต่ว่า
มันยาก
พวกเธอมี เสื้อแนวอะไร
เทียมเทียมอะไรกระโดด
เสื้อแนวที่บดีใช่ไหม
อืม
แล้วคือหูบ่
ประมาณนั้นแหละ
อืม
หอดเป็นคันแล้วก็ว่ากูโลด
ก็เลยว่า ก็คือควบเลยแหละคือควบที่มันออกกันน้ำ
ตอนแรกสิโอน
ส่งไปเบิ่งว่า
บ่แล้ว